ถ้าเราเจาะลึกไปในเรื่องของโครงสร้างรายได้ให้นักลงทุนได้พอเข้าใจนิดนึงว่าณปัจจุบันโมเดลพอร์ตสินค้าที่เรามีเนี่ยมันมาจากตัวของ license กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็รายได้จากส่วนอื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์แล้วส่วนที่มันเป็น new S curve อย่างเรื่องของ health active lifestyle ที่เติมเข้ามาเนี่ยมันมันกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างคะ
ความเป็น branding ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็ต้องวัดกันด้วยรายได้ รายได้ผมที่เกิดจาก
อืม
license เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รายได้ที่
ค่ะ
non license เนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าคำถามหลายๆคำถามเนี่ยลงทุนก็ดีคนที่ไม่ได้เข้ามาดูงบการเงินเราก็ดีจะคาดเดาว่าเมื่อเราหมดสัญญา license ต่างๆ ยอดขายเราจะกระทบ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับ
อืม
ในตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ย license ทุก license ที่ Warrix เข้าไปได้มา เราสามารถที่จะสร้างแบรนด์ร่วมกัน license ที่เราได้แล้วหมดอายุไปเนี่ยแบรนด์ก็โตขึ้นพร้อมกันวัดด้วยยอดขาย
อืม
ทุก license ที่ผมขายได้เช่นเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยที่มี license อยู่ที่หน้าอก เสื้อที่สถาบันการศึกษาเป็นอีกหนึ่ง license ที่น่าสนใจนะครับเราเดินไปในมหาลัยดังๆ ในต่างประเทศนะครับจะมีพื้นที่ขาย souvenir มหาลัยเราเข้ามาในสถาบันการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีพื้นที่ขาย souvenir มหาลัยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสที่
อืม
Warrix เข้าไปชิมไปแตะไปทำแล้วก็มี license สถาบันการศึกษา ก็พบว่าทุก license เนี่ยไม่ว่าจะเป็น license ดนตรี license กีฬา license สถาบันการศึกษาหรือ
อืม
license อื่นๆอีกนะฮะ license กิจกรรม เราสามารถขายสินค้าที่เป็น non license อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยแหละครับขายได้ในสัดส่วน
อืม
สามถึงเก้า ตัว เมื่อเทียบกับลูกค้าที่มาซื้อเสื้อ license หนึ่งตัว แสดงว่าลูกค้าที่มาซื้อเสื้อ license ตัวแรก เราสามารถใช้ Data Management แล้วก็ใช้เครื่องมือทาง e-commerce ทำให้เขาซื้อสินค้าได้อีก สามถึงเก้า ตัว นั่นคือรายได้อีก
ว้าว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นจากฐานลูกค้าที่เราไปได้ license หมายความว่าเมื่อเราขยาย territory ของ license เราไปที่ไหน เราสามารถทำให้ลูกค้ามาซื้อสินค้า Warrix ได้มากกว่าสินค้า license ที่เราขาย เมื่อเราขายขยายในแนว license ที่เพิ่มขึ้นทุก license มีกำไร เมื่อเราขยายในแง่ของ geography base ก็คือเราขยายจากประเทศไทยไปสู่ภูมิภาคอาเซียนตามความฝันของผมก็คือเป็น
อืม
regional brand leader ก็ทำให้เราสามารถ cross ระหว่างตลาดเก่าตลาดใหม่สินค้าเก่าสินค้าใหม่เนี่ยและเกิดยอดขายตามที่เห็นใน
อืม
PowerPoint นะครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสินค้า non license อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยแหละครับ